สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ผม kyoyakunch หัวเจ้าไมครับ
Data Pack Copy and Paste Wand นั่นเองมันอ่านว่าแวนหรือเปล่าวะไอ้ไม้กระทาเขาอ่านว่าอะไรมันแปลว่าน่าจะแปลว่าไม้กระทานะผมจำไม่ได้แปลว่าเอาเป็นว่ามันคือไม้กระทาที่เราสามารถก๊อปอะไรก็ได้บนโลกนี้นะครับเป็นไงเจ๋งไหม
ได้เพ เฮ้ย เอา ก็เป็นล็อกได้ปะ
ได้หมดได้ทุกอย่างบนโลกกันเลยยกเว้นที่แบบเป็น item อะได้แค่เป็นบล็อกอะนั่นแหละโอเค
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยมาหาไม่ใช่ทุกคนสิซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะให้หาเพชรแล้วก็หาของมาสู้กันทุกคนด้วยไม้กระทาพิเศษด้วยแปรงนี้นั่นเองกูจะเรียกไม้กระทาหรือแปรงดีวะเนี่ยแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าจะให้เวลาไปหากี่นาทีดีเพราะว่ามันน่าจะหานานนะงั้นเอาเป็นว่าเราให้เวลาหาทั้งหมด15นาทีแล้วกันเนาะเพราะว่า12นาทีที่เราเล่นกันทุกครั้งเนี่ยมันไม่น่าพอโอเคพร้อมหรือยังจะจับไปนะ
ครับ ครับ พร้อมแล้ว
1 2 3โอเคครับเริ่มได้ขั้นแรกนะครับเราต้องทำไม้กระทาก่อนนี่ได้มาแล้วแปรงพิเศษซึ่งวิธีการใช้ก็คือเราจะต้องกดชิปนะครับกดชิปคือก๊อปนี่คือก๊อปปุ๊บแล้วก็กดวางนี่เห็นไหมวางแล้ว
จึบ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  ได้แล้วได้แล้วไปละ ก็ไปละ ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เป็นไง โอเค ไอ้บอลมันโง่นะตอนนี้เวลาเลยแล้วไปแล้วเราควรหาดีวะเฮ้ยอาหารอาหารอยู่นี่โอเคเฮ้ยเจอที่ลงถ้ำแล้วหรือไม่ท็อตอ่ะเดี๋ยวเราเสกท็อตให้ก่อน
ไม่บอก มันวางกันนะ
ไม่บอกมึงไม่ฟังเอง <laughs> กูพูดไปแล้วโอเคแหม
กูลืมแล้วอ่ะ
มึงเป็นทำพูดกวนตีนกูเลิกมึงทุกคนโอ้ยจะมาเจอ skeleton อีกตอนนี้เราต้องหาแร่โอ้ยโอเค
ลาลาลา
ผมต้องขุดเหล็กเผื่อไหมหรือเราไปหาเพชรเลยดีวะคือเอาจริงๆอ่ะผมอยากลงไปนรกเลยเว้ยถ้ากูลงไปนรกกูจะหา
เออ
netherite ทันหรือเปล่าวะไม่น่าทัน <laughs> เสียงอะไร
อะไรเกียร์ทำไม
โอ้ยกูโดน creeper ระเบิด
โอ้ตายเพราะ creeper โอ้ยอ่อนจังเลยไม่เคยได้ไปคา creeper ดิฮะ
โอเคเขามาหาตัวเองเขาอยู่ในตัวเอง
เอาแล้วดูดิโคตรขี้โกงเลย
โอเคขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้วจะหาเจอไว้เนี่ยชาตินี่เนี่ยเพชรเนี่ยบอยคิดว่าทันไหม
ฮะ ไม่ทัน
มึงจะโฟกัสอะไร
กูจะโฟกัสที่เกาะเหล็ก
มาโอเคก่อนเหล็กเหรอโอเคมางั้นผมโฟกัสหาเพชรแล้วกันไม่รู้จะหาเจอไหมเนี่ย
กูว่าถ้าไม่เจอเพชรแล้วไม่ได้เกาะเหล็กเลยฮานะ
เร็ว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 ตอนนี้บอยขุดอยู่เหรอหรือไม่ได้ขุด
ขุดอยู่
เอ้ย skeleton อ้ายอย่าเอ้ยไอ้นี่ดิโอ้ย
เออสบายบือเลยสบายบือ
เฮ้ยจะมาเจอ skeleton อีกโอ้ยตอนนี้เหลือเวลาแล้ว12 นาทีแล้วทุกคนยังไง
เอ๊ะไม่นอนเห็นชามันครับไหมวะ
ทาง ว่ะต้องทำเป็นทอยชาร์จนี่นะว่ะขอบคุณที่บอกนะ <laughs> กูไม่บอกหรอกว่าทำยังไง
มันทำได้ด้วยเหรอ
<laughs> ทำได้ กูไม่บอกหรอกทำยังไงโอเคขอบคุณนะที่พูดกูว่าลืมนึกไปเลยว่าเป็นทองโอเคขอบคุณนะ
หรอ โอ้เซิร์ฟเน่า
อ่ะตอนนี้ผมเจอ
แต่อย่าลืมว่าเรายังหาแอปเปิลไม่ได้นะแอปเปิลมันหายากเลย
ฮะ อ่ะผมเจอทองแล้วอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะก๊อปทองมาแล้วโอเคเรียบร้อยได้ทองมาแล้วล่ะล่ะ
ได้ทองมาเลยใช่ไม่รู้จะถามทำไมว่าครับไง
เหรอ อ้าว
บอลเนี่ยต้องทำไง
ไม่บอกเฮ้ยทุกคน เราเจอแล้วบอยกูเจอแล้ว
ฮะ คืออะไร
กูขุดดิ่งลงมาแล้วกูเจอเพชรเฉยเลยอะโอเค
เฮ้ยมึง fake ปะเนี่ยมึง fake ชัวร์
ไม่ อันนี้ไม่ได้ fake ที่พูดจริงอันนี้กูขุดดิ่งลงมาจริง
มึงจัดฉากมึงจัดฉากแล้วแบบเนี้ยไอ้เกมแล้วมึงคัดไปวางเพชรใช่ไหมไอ้ขี้โกง
กูจัดจากอะไรอะ กูคาดไม่เผาไม่ได้กู game mode ถึงเรียกอีบ้า
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมึงอาจจะแบบใช้เอ็กเรย์ก็ได้ใครจะไปรู้
เฮ้ย เอ็กเลยอะไรกูไม่ได้ใช้บ้าดิ
มึงไม่ต้องพูดมึงเอ็กเรย์ชัวร์
อ่ะ ผมเอาทองแค่ประมาณ9อันแล้วกันเพราะว่าเราสามารถเอา9เราสามารถเอาบล็อกทองเนี่ยไปแบบหมายถึงว่ากอบล็อกทองได้นะทุกคนอันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้โกงจริงๆอ้าวแล้วกูไม่กอบเพชรวะกูก็ลืมอันนี้กอบไปใช่ไหมโอเคกอบแล้วเย้
อันนี้ใส่ไม่ด
ได้เพชรแล้ว
ี
อันนี้พูดจริงไม่ได้โกงได้ความซื่อสัตย์มากกว่าได้กูมีตั้งแต่กูคบกับมึงมา
โอ้ มึงไม่ต้องพูดมึงเอ็กเรย์อ่ะมึงเอ็กเรย์มึงเอ็กเรย์
เล็กเลยอะไร โอเคกูตกโลกบอยมันกูไปวางแล้วแบบ bedrock มันหายอ่ะเอ้ยแล้วผมลืมจะไปนรกนี่หรือเปล่าอ่ะวางเพชรปึ๊บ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 
อะ เราร้องไห้แล้ว MrTeekung ที่โกงผมอ่ะ
อ่ะเราเพชรแค่นี้แหละตอนนี้เราต้องการแค่โต๊ะ craft อ่ะผมเสกแล้วกันไม่ต้องห่วงกูเสกทุกคนโต๊ะ craft อ่ะเดี๋ยวมาบอกกูโกงอีกอ่ะ
มึงโกงก็แหละมึงมีเพชรแล้วไอ้ขี้โกง
อ้าวโต๊ะ craft ตรงนี้ก็มีนี่หว่าโอ้ยอะไรของกูเนี่ยแล้วก็เผาปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ craft บล็อกครับผมเรียบร้อยได้บล็อกเพชรแล้ว
redstone มาทำไม
<laughs> คลิปนี้ก็น่าจะดูแล้วนะอย่าลืมนะว่าต้องหาแบบอย่าลืมนะว่าแบบนับเพชรด้วยนะจ๊ะ
ไม่เล่นแล้ว
ทุกคนดู ไหนแป๊บนึงอ่ะอ้าวเดี๋ยวไอ้โต๊ะค้ามันไอ้นั่นไม่ได้อะเย
ไม่
้
เล่นแล้ว
เหมือนแบบเราเดินเลยทุกคนแต่แบบเป็นแบบไม้แปลงแบบ <laughs> เย้ดูดิเพชรเต็มเลยอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ต้องหาแอปเปิลนะครับทุกคน เดี๋ยวบอกวิธีการ craft ให้ก็ได้ถ้าจะ craft แอปเปิลทอง enchant เนี่ยบอยต้องเอาบล็อกทอง9อันเอ้ย8อันนั่นแหละเอามาวางล้อมรอบแอปเปิล
ไม่ ใช่แล้วก็ต้องกูก็พอกูนึกอยู่ว่ามันต้องใช้บททองแล้วก็ใช้แอปเปิลทองคาบวางมันตรงกลาง
ใช่ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมก็เอา stick มาก่อนเพราะว่าเราจะไปตัดต้นไม้นะครับทุกคนกูต้องถามไปว่าแอปเปิลหายังไงบอย
โอ้
ถ้าเราขุดต้นไม้มันจะ drop แอปเปิลหรือเปล่าวะกูว่าน่าจะ drop นะ
ไม่บอก ไม่บอก
แต่ถ้าเราได้แอปเปิลมาอย่าลืมนะว่าแอปเปิลใช้ได้แค่ลูกเดียวเอาไงดีวะงั้นเปลี่ยนกฎหมายแล้วกันแอปเปิลใช้กี่ลูกก็ได้เอางี้ดีกว่าอะไร
ไอ้ชี ไม่เป็นไร
เอาไว้นี่ได้อะไรถึงเวลาอัปเกรดแล้วมึง craft เหล็กเหรอ
ใช่
<laughs>
ยังได้แค่เหล็กอยู่เลยอะอะไรวะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเสก bedrock ให้ทุกคนเอ้ยเสก obsidian ทุกคนดีกว่านะครับเพราะเราจะได้ก๊อปไปลงได้ไง
จะไปนรกได้ไงแทนที่ไม่หาเองวะมึงเสกทำไมวะแล้วกูไปก็ไปไม่ได้ให้กูทำไม
เอา มันหาเวลามันจะหมดเนี่ย
ไม่ต้อง
มันมีเวลาแล้วเว้ยนี่ดิตอนนี้เหลือเวลาแล้ว7นาที44วินาทีทุกคนเอาไงดีทุกคนเราควรโฟกัสแอปเปิลไหมอ่ะคือมันไม่ drop เลยดูดิ ถ้าเรามาทำแบบนี้มันเสียเวลามากเลยอ่ะก๊อปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ซึ่งประตูโลกเนี่ยเราก็อย่างนี้ก็ได้นะนี่แล้วก็วางโอเค ปึ๊บนี่นะครับ
กูเจอแล้วที
เป็นไงผมฉลาดเจออะไร
redstone
<laughs> อ่ะอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บ นี่ประตูโลกของเรา แอปเปิลไม่ drop ไปเหรอวะเนี่ยกูเกลียดมากเลย Minecraft มันหาแอปเปิลยากอ่ะ แล้วก็ไฟแช็กผมไม่รู้มันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะต้องเสกไฟแช็กทุกคนด้วยอ่ะเดี๋ยวผมดูไฟแช็กก่อนเสกไฟแช็กให้แล้วโอเคตอนนี้ผมไปลกได้แล้ว
เสกทุกอย่างที่เอาเปรียบคนอื่นนะมึงอะ
ถ้าเราจุดไฟมันไม่น่า drop เอาเปรียบอะไรๆนี่ดิเดี๋ยวผมรออีกต้นนึงแล้วกันถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เชื่อไหมถ้ามึงไม่ได้เพชรมึงไม่ทำมึงไม่เสกอะไรพวกนี้หรอก
กูต้องไปนั่งหาเพชรได้ก่อนสิ
เออมึงก็ขี้โกงไงถึงได้เสกอ่ะเนี่ยเขาได้เอาเปรียบเว้ยกูไปก็ไปไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้
โอเค ปึ๊บ ก๊อป <laughs> นี่วางเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ก๊อปอันนี้ปึ๊บแต่ก๊อปอันนี้
ขอทีพีไปหาได้ว่าอยากก๊อปบ้างอ่ะ
โอเค ทองเราก็เอาได้แค่เอ้ยไม่ใช่เอาจะก๊อปเหรอ เอาไงดีนะ
จะไปก๊อปเพชรบ้าน ก๊อปเพชรมึงอ่ะ
<laughs> ไม่ขี้ก๊อปบอกไม่เอาเบื่อขี้ก๊อปอ่ะ
กูยังไม่เจอเศษซากของเพชรเลยแม่งไอ เจ็ดคก
<laughs> ทุกคนถ้ามันก๊อปไปถึงอันทุกคนอย่าลืมนะว่ามันได้ครบเพชรครบเซตเลยนะ
เฮ้ยลองหน่อยอยากเห็นเหมือนกันอยากรู้มันก๊อปเป็นไงวะอยากก๊อปเพชรแล้วเป็นไงวะ
เดี๋ยวกูให้เพชร1 เม็ดเอาไหม1 เม็ดอะเพชร1 เม็ดนะ
หนึ่งบล็อกดิขอหนึ่งบล็อกดิแบบไม่เป็นแล้วแหละมาเร็ว
<laughs> หนึ่งอ้าวเซิร์ชค้างอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่ต้องถามทุกคนว่าทำไมขุดเพราะว่าถ้าไม่ขุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนแบบนั่นแหละมาแบบมาก๊อปของเราผมไม่ชอบแบบคนมาก๊อปอะ
กูขุดมาตั้งนานแล้วกูยังไม่เจอเพชรเลยแม่ง
<laughs> สงสารเขาแบบแต่แบบมันชนะลักกี้บอลเรามาเยอะแล้วทุกคนเอาจริงให้กูชนะบ้างเถอะ
ไล่วะ
<laughs> งั้นเอาอย่างงี้มานี่มึงเดี๋ยวกูให้ทองบล็อกหนึ่งอ่ะ
ไม่อย่าเพิ่งกูไปเอาเหล็กก่อน
กูวางทองมาให้แล้วนะไอ้ตรงจุดเกิดอะโอเคงั้นกูไปนรกแล้ว
ไม่เอา โอ้ทองอันทองกูมีแล้วไม่ต้องหรอก
เฮ้ยแอปเปิลนี่ไงดอกมาแล้ว กูได้แอปเปิลแล้วโอเค ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันต้องเป็นแอปเปิลทองอันนั้นกูว่าแล้วนะไงมันต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับทุกคนนี่ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บอ้าว บอย ทำไมขายแอปเปิลทองชาร์จบอได้
กูก็คิดอยู่ว่าชาติล่าสุดมันคาไม่ได้
อ้าว เหรอหยุดเวลาก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนครับผมไปหามันก็ craft ไปได้เมื่อกี้บอกว่ามันหาได้ไงนะ
มันหาจาก dungeon ในพวกนี้แบบไอ้ที่มันมีกล่องอ่ะ
ไอ้ที่มันมีกล่อง spawn นะครับไอ้ที่มันเป็นซอมบี้แล้วมันจะมีกล่องอ่ะ
เออมี spawn monster อะไรเงี้ยเออน่ะมันใช่จำได้อยู่น่าจะใช่นะ
ใช่เหรอ ถ้าทุกคนรู้ก็ลองไปมาดูกันนะทุกคนไม่ต้องถามนะว่าจะไม่ craft ชุดเกราะเพชรเดี๋ยวค่อย craft ตอนเวลาหมดก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมไปโลกแล้วไป
เฮ้ยครับบ้างเดียวไปแบ่งบ้าง
<laughs> อ้าวมาโลกแล้วโอเค Netherite ไหน
โอ้ยกูอยู่แต่ทำเนี่ยให้กวางไปบ้างเนี่ย
Netherite จ๋า Netherite Netherite หายากไหมบอย
ไม่บอก
อ้าวโอเคงั้นเราก็ต้องขุดลงไปข้างล่าง
โอ้ยกูยังไม่เจอวี่แววของเพชรเลยฮัลโหล
<laughs> อันนี้คือแบบทำไมคลิปนี้กูดวงดีจังวะเนี่ย
มึงอาจจะเอ็กเลก็ได้นะ
<laughs> เอ็กเลอะไรใส่ร้ายอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่ร้ายนะงอนไม่คุยกันนะ
ปกติมึงก็ใส่เอ็กเลป่ะวะ
อ้าว
ข้ออะไรไฟมาเนี่ย
โอ้โหอย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้ดิไม่ชอบเลยว่ะ
ก็ก่อนมึงทำคลิปแกล้งกูมึงก็ใส่เอ็กเล
ถ้ามึง ถ้าใส่ร้ายเดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวให้ไปไลฟ์ Free Fire นะเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเคมึงเป็นคนดีมาก กูเจอแล้ว
บอยเจอเพชรแล้วเหรอเอาจริงอ่ะ
yes yes
แย่แล้ว netherite มันคล้ายกูจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูลองดูก่อนอ้าวบอย
หืม
กูอันนี้กูไม่ได้โกงจริงนะเนี่ยกูขุดมาเจอ netherite แล้วเนี่ยเอาจริงเนี่ยได้แล้ว
แล้วแต่อยากทำอยากทำ
มันขุดนานจังวะ
อยากทำอยากทำก็แล้วแต่เลยอยากทำอยากทำแล้วแต่เลย
อ้าวเนี่ยกูได้ netherite แล้ว เอ้า
มึงโกงอะไรเนี่ยมึงเข้าขั้นโกงอะ
อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าตายแล้ว netherite อันนี้มันทำยังไงกูจำไม่ได้แล้วกูต้องหยุดเวลาไปดูปะเนี่ยอ๋อเอาไปเผา เอาไปเผาได้อะไรอ่ะ
โกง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 
โกงอะไรกูหาด้วยตัวเอง <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งเอาไปเผายังไม่ได้ก๊อปกูก็ลืมก๊อปโอ้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวขุดก่อน ถ้าไปเผาก็ได้เศษ
มึงขี้โกง
netherite แล้วก็ต้องเอาเศษ netherite มาวาง9ช่องนี่ไงได้เป็นเศษ
มึ งขี้โกง
netherite scrap นะครับอ่านว่า scrap หรือเปล่าวะ
เลย เลยเวลากี่ที
1 นาที 26 วิ 20 วิแล้ว 20 วิแล้ว เออบอย
หืม
กูเพิ่งนึกได้ว่าเราต้องนับแร่กันด้วย <laughs> อันนี้มึงได้หาแร่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะก็ไม่ได้หาเลย
ใช่แบบวะเนี่ย
ไม่ได้หาป่าเปล่า
โอเค อ่ะปึ๊บ ตอนนี้เราไข่อีก2อันนะทุกคนโอเคเรียบร้อยหมดเวลาแล้ว0 วิ
ไม่แม่ไม่
เดี๋ยวเราก็มาไอ้นั่นเลยดีกว่านะครับทุกคนหมายถึงว่าเรามานับแร่ดีกว่าเราหาแร่มาได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมใส่กล่องซ้ายบอยใส่กล่องขวา อันนี้แร่ของผมทั้งหมดนะครับใส่ยัง อ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ๊ย มึงไม่ต้องใส่มาแล้วกูแพ้เนี่ยก็ไม่เป็นไรอะแพ้ไม่เป็นไรอะอันนี้บอยได้เปิ้ลทองหรือเปล่าถามก่อน ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมโอเค
เออ
คือกูได้มา2ลูกอะ
แบ่งบ้างดิเออเขาใช้ไอ้กดน้ำใจลูกเดียวนะ
ทำไมผมครับและบล็อก netherite ไม่ได้อ่ะอ๋อถ้ามันค้ามันต้องมีทองด้วยโอเคนะครับกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่มันใช้อย่างนี้โอเค แล้วดูกูมีแค่นี้รสชาติไหนกูจะทำเสร็จวะเนี่ย
เฮ้ยก็พอดิทำไมต้องอยากชนะขนาดนั้นวะอะไรวะ
กูได้มา2อันเลยไงแล้วขาดอีกประมาณ <laughs> ขาดอีก7 อันอะ
หน่อย นิดนิดหน่อยเอง
มึงรอกูก๊อปทำไปละ <laughs> งั้นแล้วผมเสกบอยดีกว่าแบบข้ามเวลาไปเนาะโอเคเนี่ย
มันหมดเวลาแล้วมึงมาทำได้ไงมึงบ้าเปล่า
<laughs> ทำได้หลังไม่
มันทำไม่ได้มึงทำไม่ได้มึงโกงกันเนี่ย
แต่ที่บอยพูดว่าเวลาหมดก็ดูก็ดูเหมือนแบบแบบก็จริงนะเวลาหมดก็ควรแบบเลิกเสพเลิกก๊อปไวแล้วเพราะเวลาที่เราให้หาหมดแล้วอ่ะป่ะอ่ะ
ไอ้ขี้โกง
งั้นเอาอย่างนี้อ่ะทำตามที่บอยบอกก็ได้ เราทำไม่ทันนะครับทุกคนอ่ะเก็บแล้วกันงั้นผมก็ใส่ชุดเพชรแทนแล้วกันเนาะแอปเปิลทองกินได้กี่ลูกก็ได้นะเพราะมันไม่ได้แอปเปิลทอง
เออ
enchant อ่ะพร้อมยัง
เออ
บอยก็เริ่มไปเลยมาเมื่อกี้ว่ามึงเก่งเหรอแก ไอ้ ไกลมึงจุดไฟเนี่ยไอ้โกง ไอ้
เอ้ยมึงกินลูกเดียวนะกินลูกเดียวนะกดนะกดนะกดคือกดนะ
เอ้ ยกดอะไร เอ้ยอย่าจุดไฟดิโกงอ่ะเอ้ยบอกว่าอย่าจุดไฟ เออมึงก็มีแค่นี้แหละ
โดนไฟต่อไปโดนไฟต่อไปมึงอะ
เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ยมึงโกงอะมึงกินแอปเปิ้ลได้ลูกเดียวไม่ใช่หรอ
กูบอกว่ากินได้หลายลูกเพราะมันเชนชาร์จฟังไปเนี่ยกูพูดไปแล้วเนี่ย
ผมไม่ต้องพูดเลยขี้โกงอะ
<laughs> กูชักจะเริ่มลำใจเหมือนกันนะ
มึงมันโกง
มึงจุดทำไมมึงจุดทำไม โล่นี่ก็ลกจริงเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้เนี่ย <laughs> อ้าย อ้ายอ้ายจุดทำไมอย่าจุด กดใหม่ห้ามจุดแม่งเลยเนี่ย
ไม่
เย้ ชนะไว้ชนะเย้ชนะ กูชนะมึงไว้ โอเคก็นะครับก็ถือว่าการโกงวันนี้ก็สำเร็จแล้วทุกคนเอ็กซเรย์
ก็คิดไปแล้วแหละมันแปลกๆ
โอเคแต่เอ็กซเรย์เนี่ยกูแพ้2อย่างนี่กูโดนด่าเลยดีนะกูชนะ1อย่าง
ประเด็นคือเอ็กเลย์อ่ะก็แปลกๆแล้วถ้ามันไม่เอ็กเลย์มันไม่เจอเพชรหรอกทุกคนผมว่าเจอเว้ยดวงดีล้วนเลย
ก็ใช่ไง
แม่งเอ้ยโคตรขี้โกงเลยกูก็คิดว่าใจแล้วมันแปลกๆแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เลยชอบการโกงหอยทีก็อย่าลืมกดแล้วก็ subscribe ของใครอยากให้มันโกงอยู่ก็กดคอมเมนต์เยอะนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย